เราทุกคน มันกมลใฝ่ความดี
สถาบันพระบรมราชชนก สถาปนาขึ้นเพื่อสืบสานพระปณิธานของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก พระบิดาแห่งการแพทย์และสาธารณสุขไทย และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระมารดาแห่งการสาธารณสุขไทย ในการอุทิศพระองค์ปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ด้วยทรงมุ่งหวังให้ประชาชนชาวไทยทุกคนได้รับการดูแลสุขภาพทั่วหน้า โดยยึดถือประโยชน์ส่วนรวม ความผาสุกของประชาชนเป็นที่ตั้ง รวมทั้งเพื่อเป็นการสนับสนุนการจัดบริการสาธารณสุขที่ได้มาตรฐาน และมีประสิทธิภาพ สถาบันพระบรมราชชนก เดิมก่อตั้งในชื่อ กองงานวิทยาลัยพยาบาลและกองฝึกอบรม ในปีพุทธศักราช 2535 เปลี่ยนชื่อเป็นสถาบันพัฒนากำลังคนด้านสาธารณสุข จากนั้นในปีพุทธศักราช 2537 ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาต เชิญพระนามาภิไธย สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก เปลี่ยนชื่อเป็นสถาบันพระบรมราชชนก สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข เมื่อปีพุทธศักราช 2562 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ตราพระราชบัญญัติประกาศในราชกิจจานุเบกษา ให้สถาบันพระบรมราชชนก เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2562 เป็นกรมใหม่ที่มีสถานะเป็นสถาบันอุดมศึกษาเฉพาะทาง ด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ ที่จัดการศึกษาระดับอุดมศึกษา มีฐานะนิติบุคคล และยังคงเป็นส่วนราชการในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ตามมาตรา 4 มาตรา 7 และมาตรา 8 สถาบันพระบรมราชชนก มีการแบ่งโครงสร้างตามพระราชบัญญัติออกเป็น2สำนักและ2คณะ ได้แก่ สำนักงานอธิการบดี สำนักวิชาการ คณะพยาบาลศาสตร์ และคณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์ กว่า 70 ปี ที่สถาบันพระบรมราชชนก ผลิตบุคลากรด้านการพยาบาลและด้านการสาธารณสุข เพื่อตอบสนองในหน่วยบริการสาธารณสุข เฉลี่ยปีการศึกษาละ 5,000 คน มีสถาบันการศึกษา 39 แห่ง ประกอบด้วย คณะพยาบาลศาสตร์ มีวิทยาลัยพยาบาลจำนวน 30 แห่ง คณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์ มีวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร 7 แห่ง วิทยาลัยเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุขกาญจนาภิเษก 1 แห่ง และวิทยาลัยการแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศร 1 แห่ง สถาบันการศึกษากระจายอยู่ทุกภาคและทั่วทุกเขตสุขภาพของประเทศไทย ในเขตสุขภาพที่ 2 มีวิทยาลัยสังกัดสถาบันพระบรมราชชนกจำนวน 3 แห่ง ได้แก่ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพุทธชินราช วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีอุตรดิตถ์ และวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาที่ได้รับการยอมรับถึงประสบการณ์ ความเชี่ยวชาญในการผลิตและพัฒนาบุคลากรสาธารณสุข ทั้งทางด้านการพยาบาล การสาธารณสุขและสหเวชศาสตร์ที่มีคุณภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการของสังคมและเขตสุขภาพอย่างต่อเนื่องเสมอมา วิทยาลัยสังกัดสถาบันพระบรมราชชนก มีพันธกิจ 4 ด้าน ได้แก่ 1. การผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ 2. การวิจัยและสร้างผลงานวิชาการด้านสุขภาพที่ตอบสนองความต้องการของสังคม 3. บริการวิชาการด้านสุขภาพให้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนและสังคม และ 4. การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น พันธกิจด้านการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพุทธชินราช มีพันธกิจในการผลิตบัณฑิตระดับปริญญาตรี ในหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ซึ่งเป็นหลักสูตรที่มีการพัฒนาหลักสูตร ผ่านการรองรับจากสภาการพยาบาล 5 ปี และสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา บัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาสามารถได้รับเงินเดือนตามวุฒิการศึกษา ซึ่งผลการดำเนินงานที่ผ่านมา พบว่าในปีการศึกษา 2561 บัณฑิตมีผลสอบเพื่อรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพการพยาบาล ผ่านทุกรายวิชา คิดเป็นร้อยละ 95.48 และปัจจุบัน วิทยาลัยผลิตบัณฑิตที่ตอบสนองความต้องการของเขตสุขภาพ และยังมีหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล ที่ตอบสนองต่อความต้องการของเขตบริการ เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนอัตรากำลังของพยาบาล คณะพยาบาลศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก ได้มีการวางแผนในการเปิดหลักสูตรมหาบัณฑิต 2 สาขาวิชา ในปีพุทธศักราช 2564 ถึง 2565 ได้แก่ 1. หลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาเวชปฏิบัติชุมชน 2. หลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ โดยวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี พุทธชินราช จะเปิดในสาขาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีอุตรดิตถ์มีพันธกิจในการผลิตบัณฑิตระดับปริญญาตรี ในหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ซึ่งเป็นหลักสูตรที่มีการพัฒนาหลักสูตร ผ่านการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา และเปิดหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล และปัจจุบัน วิทยาลัยผลิตบัณฑิตพยาบาลที่ตอบสนองความต้องการของเขตสุขภาพ พันธกิจด้านการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์ ได้ผลิตบัณฑิตจำนวน 4 หลักสูตร ได้แก่ 1. หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสาธารณสุขชุมชน 2. หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาทันตสาธารณสุข 3. หลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิต สาขาวิชาการแพทย์แผนไทย 4. หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาเทคนิคเภสัชกรรม นอกจากนั้นยังมีหลักสูตรอื่นๆของคณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์ ที่มีการผลิตบัณฑิตหลากหลายหลักสูตร ที่ตอบสนองระบบสุขภาพให้กับทุกเขตสุขภาพ ได้แก่ 1. หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาเวชระเบียน 2. หลักสูตรการแพทย์แผนไทยประยุกต์บัณฑิต สาขาวิชาการแพทย์แผนไทยประยุกต์ 3. หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาฉุกเฉินทางการแพทย์ 4. หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาเวชระเบียน 5. หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาโสตทัศนศึกษาทางการแพทย์ และในปีพุทธศักราช 2563 มีการเปิดหลักสูตรใหม่ คือ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชารังสีเทคนิค เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนบุคลากรตำแหน่งนี้ในกระทรวงสาธารณสุข โดยจัดการศึกษาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุขกาญจนาภิเษก และยังมีหลักสูตรที่กำลังพัฒนาอีกหลากหลายหลักสูตร ได้แก่ วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาฉุกเฉินการแพทย์ หลักสูตรในระดับปริญญาโท ได้แก่ สาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิต ซึ่งเปิดการเรียนการสอนในปีพุทธศักราช 2564 และยังมีหลักสูตรที่กำลังอยู่ระหว่างการจัดทำเพื่อเปิดการเรียนการสอนในปีพุทธศักราช 2565 ถึง 2567 อีกหลากหลายหลักสูตร ได้แก่ ปริญญาโทการแพทย์แผนไทยบัณฑิต ปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาความผิดปกติของการสื่อความหมาย วิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาคุ้มครองผู้บริโภค เทคโนโลยีบัณฑิต สาขาวิชานวัตกรรมและการสื่อสารสุขภาพ และสาขาอื่นๆที่เป็นความต้องการของกระทรวงสาธารณสุข พันธกิจด้านวิจัยและสร้างผลงานวิชาการด้านสุขภาพ ที่ตอบสนองความต้องการของสังคม คณาจารย์ของวิทยาลัยในสังกัดสถาบันพระบรมราชชนก มีศักยภาพด้านการวิจัยและสร้างผลงานวิชาการ โดยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการวิจัย ให้คำปรึกษา และวิทยากรด้านการวิจัย และมีผลงานทางวิชาการ มีการตีพิมพ์เผยแพร่บทความวิชาการและบทความวิจัย ทั้งในวารสารระดับนานาชาติ วารสารระดับชาติ และการประชุมวิชาการระดับชาติ และได้รับการสนับสนุนการวิจัย เพื่อพัฒนาคุณภาพการบริการ จากแหล่งทุนภายนอกอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งวิทยาลัยในสังกัดพระบรมราชชนก ในเขตสุขภาพที่ 2 วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีอุตรดิตถ์ ยังมีการจัดทำวารสารทางวิชาการ เพื่อรองรับการเผยแพร่ผลงานทางวิชาการ แก่นักวิชาการในเขตพื้นที่ ได้แก่ วารสารวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีอุตรดิตถ์ อยู่ในฐานข้อมูล ASEAN Citation Index หรือ ACI พันธกิจด้านบริการวิชาการด้านสุขภาพ ให้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนและสังคม 5 ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2560 ถึง 2563 วิทยาลัยในสังกัดพระบรมราชชนก ในเขตสุขภาพที่ 2 มีหลักสูตรฝึกอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรสาธารณสุขตามความต้องการ ดังนี้ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพุทธชินราช ดำเนินการจัดบริการวิชาการ เพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรสาธารณสุข วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีอุตรดิตถ์ จัดบริการวิชาการประกอบด้วย หลักสูตรฝึกอบรมเฉพาะทางด้านการพยาบาล หลักสูตรพัฒนาผู้บริหาร และหลักสูตรฟื้นฟูวิชาการ โดยมีบุคลากรสาธารณสุขเข้าร่วมฝึกอบรมหลักสูตร รวมไปถึงหลักสูตรอบรมต่างๆ วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดพิษณุโลก จัดบริการวิชาการประกอบด้วย หลักสูตรฝึกอบรมเฉพาะทางด้านการพยาบาล หลักสูตรพัฒนาผู้บริหาร และหลักสูตรฟื้นฟูวิชาการ และหลักสูตรอบรมการแพทย์แผนไทย แผนกแบบผสมผสานสถาบันฝึกอบรมแพทย์แผนไทย วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดพิษณุโลก เป็นรูปแบบการอบรมแนวใหม่ ที่มีความโดดเด่นในการเรียนรู้แบบออนไลน์ สอดคล้องกับการเรียนรู้ในสังคมปกติใหม่ เพื่อพัฒนาต่อยอดให้ผู้ที่ผ่านการอบรม สามารถเข้าสู่ระบบการศึกษา เพื่อผนวกกับระบบการสะสมคลังหน่วยกิต หรือสัมฤทธิบัตรรายวิชาในอนาคตต่อไป พันธกิจด้านทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น สถานศึกษาในสถาบันพระบรมราชชนก ได้สนับสนุนให้บุคลากรและนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น ทั้งภายในและภายนอกสถาบัน ทั้งยังส่งเสริมให้อาจารย์และนักศึกษาได้มีประสบการณ์ในการสร้างนวัตกรรม ที่เน้นการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในการส่งเสริมสุขภาพ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพุทธชินราช วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดพิษณุโลก และวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีอุตรดิตถ์ มีความร่วมมือในการจัดการเรียนรู้แบบสหสาขาวิชาชีพ หรือ IPE Interprofessional Education มาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2561 จนถึงปัจจุบัน มีการดำเนินการวิจัย พัฒนารูปแบบการเรียนรู้แบบสหสาขาวิชาชีพ ในการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน ส่งผลให้นักศึกษาและบุคลากรมีความรู้ ทักษะ เกิดประสบการณ์เรียนรู้แบบสหสาขาวิชาชีพ ที่สามารถปฏิบัติงานอย่างมืออาชีพ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ระหว่างวิชาชีพ สร้างสัมพันธภาพที่ดีของนักศึกษา และนักศึกษาได้พัฒนาทักษะทางร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา ตลอดจนคุณลักษณะของบัณฑิตที่พึงประสงค์ในศตวรรษที่ 21 จากการศึกษาวิจัย ได้บทสรุปสำหรับผู้บริหารในการเสนอแนะให้สถาบันพระบรมราชชนกพัฒนา เช่น รายวิชาระดับหรือเลือกเสรี หลักสูตรของสถาบันพระบรมราชชนกตอบสนองความต้องการของประเทศ สถาบันพระบรมราชชนก มุ่งเน้นในการสร้างกำลังคนด้านสุขภาพ โดยยึดถือประโยชน์ส่วนรวมและความผาสุกของประชาชนเป็นที่ตั้ง อีกทั้งเพื่อสนับสนุนการจัดบริการสุขภาพที่ได้มาตรฐาน และมีประสิทธิภาพ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน